สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพลอยก็มีสาระดีๆมาฝากนักเรียนอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศ หมายถึงการนำวิทยาการที่ก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์ และการสื่อสารมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสารสนเทศทำให้สารสนเทศมีประโยชน์และใช้งานได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นค่ะ อย่างที่คุณครูได้พูดไปนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้ดีๆ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีคำถามค่ะ คำถามของคุณครูก็คือ นักเรียนเคยเห็นเอกสารที่สร้างขึ้น เพื่อการประชาสัมพันธ์ในลักษณะใดบ้างคะ ลองคิดกันดูนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองมาเฉลยดูค่ะ ว่าคำตอบนั้นจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า คำตอบก็คือ แผ่นพับ หรือใบปลิวนั่นเองค่ะ จริงๆ คำตอบมันมีหลากหลายประเภทมากเลยนะคะ ปัจจุบันนี้เราใช้การประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์ การประชาสัมพันธ์ด้วยบอร์ดประชาสัมพันธ์ หรือป้ายไวนิลก็ได้ค่ะ คำถามต่อไปก็คือ เอกสารที่เคยเห็นนั้น ใช้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ ลองมาหาคำตอบกันเลยค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนคงมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่านักเรียนจะตอบถูกกันไหมเอ่ย นี่ต้องบอกว่าเป็นแนวคำตอบที่แท้จริงเลยค่ะ เพราะว่าเอกสารที่ประชาสัมพันธ์ในทุกวันนี้มันมีเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษา ทางด้านธุรกิจ การซื้อขายสินค้า การประชาสัมพันธ์สินค้า โปรโมชั่นต่างๆ อย่างนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ บอกวิธีดูแลรักษาสุขภาพของเรา โอ้โห มันมีเยอะมากเลยจริงๆ ใช่ไหมคะ คือถ้าให้ครูเล่าวันนี้ นักเรียนต้องหลับก่อนแน่ๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าคุณครูขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โปรแกรมที่สามารถใช้ในการสร้างเอกสารประชาสัมพันธ์ก็คือ Microsoft Office Word นั่นเองค่ะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูจะเน้นไปในเรื่องของการทำใบปลิวนั่นเองค่ะ จริงๆโปรแกรมนี้สามารถทำการประชาสัมพันธ์ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับหรือใบปลิวที่คุณครูจะพาทำนี้ค่ะ แต่นักเรียนทราบไหมคะว่าในใบปลิวนี้ประกอบด้วยข้อมูลชนิดใดบ้าง และมีการจัดวางอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ นี่คือตัวอย่างใบปลิวค่ะ จะสังเกตว่าใบปลิวจะมี2หน้าใช่ไหมคะ คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ซ้ายมือของเราจะเป็นด้านหน้านะคะ ส่วนขวามือของเราจะเป็นด้านหลังของใบปลิวนั่นเองค่ะ ในใบปลิวนี้จะเป็นในเรื่อง4ข้อต้องรู้ป้องกันไวรัสโคโรนานั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าด้านหน้าของใบปลิวนั้นจะมีสีสันที่สวยงาม มีข้อความที่ตัวใหญ่และอ่านง่าย มีข้อความที่หลากหลายสีสัน เพื่อให้ดึงดูดผู้คนให้สนใจนั่นเองค่ะ การใช้ฟอนต์ตัวหนังสือก็ควรเป็นฟอนต์ที่อ่านง่ายและเข้าใจง่ายนะคะ ในใบปลิวหนึ่งไม่ควรมีหลากหลายฟอนต์ค่ะ เพราะจะทำให้ดูไม่สวยงามเอานะคะ เราอาจจะใช้เป็น 1 ฟอนต์หรือ 2 ฟอนต์ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวหนังสือนั้น ถ้าเราต้องการเน้นข้อความให้น่าสนใจ เราก็จะใช้ตัวหนังสือที่มีขนาดใหญ่หน่อยค่ะ แต่ไม่ควรมีขนาดเกิน 3 ขนาดในใบปลิวเดียวกันค่ะ ส่วนรูปภาพนั้น เราควรจะเลือกรูปภาพที่มีความสอดคล้องกับข้อความค่ะ และสุดท้ายคือการจัดวางองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือรูปภาพค่ะ ในแผ่นเดียวกันนั้น ควรจะมองแล้วมีความสมดุลกัน ไม่ใช่ว่าฝั่งหนึ่งแน่นไปด้วยข้อความและรูปภาพ และอีกฝั่งหนึ่งว่างเปล่าค่ะ และต่อไปคุณครูก็มีวิดีโอการทำใบปลิวด้วยโปรแกรม Word มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้นำเสนอวิดีโอสอนออกแบบนามบัตรมาแล้วถึง 2 ครั้ง 2 รูปแบบด้วยกัน วันนี้เราจะมาสอนทุกคนออกแบบใบปลิวใน Microsoft Word กันค่ะสำหรับเจ้าของธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟ หรือคนที่กำลังมองหานักออกแบบแต่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย มาทำตามวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ เพียงไม่กี่นาทีคุณก็จะได้ใบปลิวในแบบที่คุณต้องการแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าไฟล์เริ่มต้น การออกแบบใบปลิวด้านหน้า การออกแบบใบปลิวด้านหลัง วิธีบันทึกไฟล์ PDF และเปลี่ยนเป็น CMYK ในการพิมพ์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนแรกเริ่มเปิดโปรแกรม Microsoft Word กันเลย ขั้นตอนแรกเราจะมาตั้งค่าหน้ากระดาษโดยไปที่ Layout Size More Paper Size จากนั้นมาตั้งค่าหน้ากระดาษที่ความกว้าง 21.6 เซนติเมตร ความสูงที่ 15.8 เซนติเมตร หรือมีขนาดเท่าเทียบกันกับ A5 โดยเราได้รวมระยะตัดตกเข้าไปแล้วเป็นขนาด 0.3 เซนติเมตรในแต่ละด้าน ความสำคัญของระยะตัดตกนี้ก็คือเพื่อไม่ให้พื้นขาวของคุณยังเหลืออยู่ เมื่อตัดขอบงาน artwork ออกไปแล้ว เนื่องจากเราจำเป็นต้องไม่ให้ใบปลิวของคุณถูกตัดเมื่อสั่งพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้ว เราจึงจำเป็นต้องสร้าง safe zone ของระยะตัดขอบอย่างน้อย 0.3 เซนติเมตรในแต่ละด้านของใบปลิว ในการสร้างระยะตัดขอบนี้ เราจะสร้างขอบสี่เหลี่ยมขนาด 19.4 คูณ 14.2 เซนติเมตรตามรูปด้านบนนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าหน้ากระดาษในแนวที่คุณต้องการนะคะสำหรับวิดีโอนี้เราตั้งค่าเป็นแนวตั้งค่ะ เราจะมาเริ่มทำด้านหน้าใบปลิวกันก่อนเลย โดย insert รูปภาพ เมื่อเราได้รูปภาพมาแล้ว พิมพ์จะคลิกขวาที่รูปและเลือก wrap text จากนั้นเลือก behind the text เพื่อที่จะให้รูปเนี่ยง่ายต่อการเคลื่อนไหวไปทั่วหน้ากระดาษที่เราต้องการ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มใส่รายละเอียดของเนื้อหาบทความข้อความที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นหัวข้อ สโลแกน เบอร์โทรศัพท์ เวลาเปิดทำการที่อยู่ แล้วก็อีกมากมายตามที่ความต้องการของคุณเลยค่ะ พิมพ์จะใช้ text box ในการใส่ข้อความลงไป เพราะว่าการเลือกใช้ text box เนี่ยจะทำให้การเคลื่อนย้ายเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น และส่วนไอคอนนะคะ เราจะใช้รูปแบบเวกเตอร์ คุณสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ freepik.com นะคะ หากคุณยังไม่เข้าใจว่าเวกเตอร์หรือเลสเตอร์นี่คืออะไร ก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมให้ด้านล่างนี้นะคะ เมื่อคุณออกแบบใบปลิวด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำใบปลิวด้านหลังกันต่อเลยค่ะ โดยพิมพ์จะเพิ่มเมนูอาหารที่ขายดีของทางร้าน แล้วก็ ราคาพิเศษในแต่ละเมนูนี้ ความยากในการทำงานบน Microsoft Word เนี่ยก็คือรูปภาพของเราที่ใส่มานั้นเนี่ยมักจะเคลื่อนที่ผิดตำแหน่งเสมอ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเลื่อนรูปอยู่บ่อยครั้ง เพื่อให้ทุกอย่างดูสวยงามตามที่เราต้องการมากที่สุด และอย่าลืมนะคะย้อนกลับไปตรวจดูรูปภาพของคุณ แล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนที่จะสั่งพิมพ์ เพราะว่าการแก้ไขงานเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก ส่วนการใส่ข้อความนั้นเราก็จะเลือก text box เหมือนเดิมค่ะ โดยพิมพ์จะใช้แบบโปร่งแสงโดยที่เลือก Shape Fill More Fill Colors และเราก็เพิ่มตรง Transparency ขึ้นมาจะเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยจะโปร่งแสงขึ้น จากนั้นเราก็จะเลือก No Outline เพื่อให้ทุกอย่างดูเป็นไปอย่างเรียบมากที่สุดนะคะ อาจจะฟังดูเหมือนการทำงานซ้ำไปซ้ำมาในการเคลื่อนย้ายองค์ประกอบต่างๆบนหน้ากระดาษ แต่เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องทำเพื่อให้ทุกอย่าง perfect ที่สุด เมื่อคุณได้เขียนข้อความและรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาทำการเซฟไฟล์กันเลยค่ะ ไปที่ไฟล์ Save As เขียนชื่อไฟล์ของคุณเลือก PDF และ Save เลย แค่นี้ก็จะได้ PDF พร้อมพิมพ์แล้วค่ะ แต่อย่าลืมเปลี่ยนโหมดสีไฟล์ PDF ของคุณเป็น CMYK ก่อนที่จะส่งไปลงพิมพ์นะคะ หากคุณมีคำถามใดๆก็สามารถพิมพ์ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงและกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโกโก้พรินในการทำวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ จากคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนได้ความรู้ในเรื่องของการทำใบปลิวด้วยโปรแกรม Word กันเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Google Print ที่มามอบสาระดีๆให้กับเราวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ และทั้งหมดที่เราได้เรียนกันมาวันนี้นะคะ นักเรียนได้ทราบการสร้างสารสนเทศ สร้างงานเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลผลคำ หรือที่เราเรียกกันว่าโปรแกรม Word นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ดี เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ นอกจากนั้น นักเรียนยังรู้จักเครื่องมือในการใช้โปรแกรม Microsoft Word แล้วก็สามารถสร้างใบปลิวได้อีกด้วยค่ะ นักเรียนทุกคนก็อย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ไปลองปฏิบัติจริงนะคะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราวันนี้กันแล้วค่ะ ก็คือกิจกรรมท้ายบทของเรานั่นเอง และกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนหาภาพตัวอย่างใบปลิวจำนวน 5 ตัวอย่างด้วยกันค่ะ โอ้โห ง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองหาใบปลิวที่ตัวเองชอบ แล้วเลือกมาจำนวน 5 ตัวอย่างนะคะ เป็นเรื่องใดก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูพลอยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ